สวัสดีครับ นี่คือช่อง StoryVibe Today และรายการ เปิดหีบเล่าเรื่องผีนะครับ เป็นรายการใหม่ของทางช่องนะครับ ช่องก็ช่องใหม่เหมือนกันนะครับ ฝากทุกท่านที่ชอบเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน เรื่องที่เกี่ยวกับผี วิญญาณ สิ่งลี้ลับนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscribe แรกนะครับ ไปด้วยกันนะครับ วันนี้จะเปิดประสบการณ์ของพิธีกรเองนะครับ ที่จะมาเล่าเรื่องแรกของ อี พี แรก เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ที่หมู่บ้านที่ผมได้เติบโตแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ทางภาคอีสานนี่แหละครับ ตัวละครทุกเรื่องทุกคนที่อยู่ในเรื่องนะครับ จะเป็นนามสมมุตินะครับ เพื่อเป็นการที่ไม่ไม่ไม่ลบหลู่ดวงวิญญาณนั้นนะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ย เราก็จะเท้าความไปสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนั่นแหละครับ สมมติยายคนนี้ชื่อว่ายายพึ่ง ยายพึ่งเนี่ยแกเป็นคนเป็นเป็นเด็กสาวที่วัยใสประมาณสิบ สิบห้าน่าจะสิบหก สิบเจ็ดแล้วล่ะ แตกเนื้อสาวแล้วนะครับ ทีนี้แกก็ดำเนินชีวิตไปตามภาษาเด็กชาวบ้านคนหนึ่งครับ ต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า สมัยก่อนเนี่ย ทางชนบทเราเนี่ย ถนนหนทาง มีแต่ถนนลูกรัง ยังไม่มีคอนกรีต หรือว่าถนนที่สัญจรได้ดีๆ มีแต่ทางเกวียนนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่แล้ว ยายก็ต้องอาศัยอยู่อย่างนั้นกับครอบครัว เป็นน้องคนเล็ก แล้วมาวันหนึ่ง พี่ชายคนโตได้ไปแต่งงานที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง น่าจะ ประมาณจากหมู่บ้านนี้ไปถึงหมู่บ้านนั้นสักประมาณสิบกิโล สิบกิโลนี่ สมัยก่อน ไกลนะเพราะว่าเดินเท้าอย่างเดียว วันนี้การก็แต่งขันหมาก ตอนนี้ก็แต่งขันหมาก จะเดินไปไปบ้านเจ้าสาว ไปแต่งงาน ก็ เดินผ่านทุ่งนา ผ่านดอนป่า ไปเรื่อยๆ ทีนี้พอพอถึงหมู่บ้านนั้นน่ะ ก็ทำพิธีแต่งงานอะไรเสร็จสรรพ แล้วก็กลับมาบ้านตัวเอง อาการของ สาวพึ่งณตอนนั้นเนี่ย มีการเปลี่ยนไป เพราะว่า พอแกกลับมาถึงบ้านเนี่ย แกไม่พูดไม่จากับใครแต่เงียบๆแล้วก็ ลุกขึ้นมาพนมมือแล้วไหว้ อยู่อย่างนั้นน่ะเป็นละลอกละลอก พ่อแม่ก็ตกใจ ว่าเป็นอะไรเป็นอะไร ลุกขึ้นมาไหว้ พนมมือแล้วไหว้แล้วไหว้ ทีนี้พ่อแม่ก็เป็นเป็นทุกวัน แล้วก็เหมือนกับ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พ่อแม่ก็พาไป หา หมอธรรม หมอธรรมผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยนั้น เขาก็ดูให้เขาบอกว่า โดน คล้ายๆว่าโดนผี ที่เนอที่ประมาณป่าที่ผ่าน ตอนงานที่ไปแต่งงานของพี่ชายนั่นแหละ โดน โดนโดนโดนของโดนผีทำใส่อะไรอย่างเงี้ย อาการก็เลยเป็นอย่างนี้ ทีนี้พ่อแม่ก็ถามว่าช่วยได้ไหม เขาว่าหนัก แล้วลองดูลองลองรักษาดู ก็รักษา หมอนี้ทำไม่ได้ทำแล้วก็เหมือนเดิมก็ไปหาอีกหมออื่นรักษาไปทั่ว หลายปีเข้าก็ไม่เป็นอะไรก็ แกก็ไม่หาย สุดท้ายแกก็เป็นคนสติฟั่นเฟือง ไม่สบตาคน ถามอะไรก็ พูดมั่งไม่พูดมั่ง ก็นั่งเป็นบ้านโบสมัยโบราณก็จะมีนอกชานออกไปแกก็จะมานั่งอยู่หน้านอกชาน จนกลายเป็นคนเสียสติประจำหมู่บ้านไป ไม่แกไม่ออกไปไหนเลยนะแกก็จะอยู่แต่บ้าน ซึ่งบรรยากาศ ของหมู่บ้านแต่ก่อนน่ะหมู่บ้านมันไม่เยอะ แล้วอยู่ห่างๆกันด้วยแต่ละหลังเกิดอะไรขึ้นตอนกลางค่ำกลางคืนก็ ก็ค่อยลำบากหน่อยนะครับสมัยก่อนชนบทฝั่งอีสานก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็หยุดไว้ตรงนั้นก่อนทีนี้ พอผมเติบโตขึ้นมา ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ ตอนนั้น ผม ผมเนี่ยก็อายุประมาณสัก หกถึงเจ็ดขวบแล้วล่ะประมาณนี้ แล้วก็กับพี่ชายสองคน เล่นกันสองคนพี่ชายพี่ชายผมก็ เป็นพี่อยู่สองปีนะครับ ก็ชอบ วิ่งเล่นกันตลอดนะ วิ่งเล่น สมัยก่อนพอผมโตขึ้นในชนบทนี้เนี่ย ถนนหนทางก็ยังไม่มีนะแบบที่มันสะดวกสะดวก ก็จะมี ลูกลังเหมือนเดิม นะลูกลัง ไปไหนมาไหนเดิน อย่างมากก็จักรยานนั่นแหละมอไซค์ รถเครื่องอะไรอย่างนี้ก็ มีน้อยนะครับทีวียังเป็นขาวดำเลยสมัยก่อน อันนี้ผมพูดถึงทีนี้สามสิบกว่าปีนั่นแหละ ที่ผมเป็นเด็กสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา ผมกับพี่ชายก็ก็เล่นกัน ต้องพูดอย่างนี้ว่าบ้านผมกับบ้านแกเนี่ย ก็อยู่ไม่ห่างกันมากนัก เพราะบ้าน สมัยก่อนเนี่ย แต่แต่ละหลังเนี่ยก็จะห่างกัน พอสมควรนะครับจะมีป่า ต้นไม้ ป่ากล้วย อะไรอย่างนี้ แล้วพวกเราเป็นเด็กชนบทก็ชอบวิ่งเล่นกันมันสมัยก่อนมันยังไม่มีโทรศัพท์ไม่มี สมาร์ทโฟนเลย เวลาเล่นก็เล่นตามขี้ดินขี้ดอนไป ตัด ต้นกล้วยมาทำ ของเล่นอะไรอย่างนี้นะครับสมัยก่อน ทีนี้ก็ วันนั้นก็ไปเล่นบ้านแกนี่แหละ ไปเล่นกับลูกหลานลูกหลานยายยายพึ่งเนี่ย แกไม่มีสามีนะพูดถึงว่าเป็นเด็ก ใกล้ๆนั่นแหละ หน้าบ้านแกก็จะเป็นที่โล่งๆ ที่โล่งๆเวลาเราไปวิ่งเล่นกันก็จะเห็นแกมานั่งอยู่ตรงชานบ้าน ถ้าเรามองงี้ แกก็นั่งเฉยๆแต่เราก็กลัวนะเราเป็นเด็กเราก็กลัว เพราะว่า มันยังไม่รู้ภาษีภาษาหรอกเด็กเด็กไม่เห็นคนที่ไม่ปกติเราก็กลัวไว้ก่อน เวลาเล่นก็เล่นไป ทีนี้ มันนานวันเข้านานก็ก็เห็นแกเป็นอย่างเงี้ย บางครั้งก็เห็นแกนบไหว้ อย่างที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนั่นแหละ พอเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งแกก็เกิดล้มป่วย แกล้มป่วย แล้วก็เสีย พอแกเสียปุ๊บ ตามเด็กบ้านนอก ถ้ามันมีงาน อย่างเงี้ยก็ไปเล่นกันจนค่ำ แล้วผมกับพี่ชายคนที่ติดกัน ก็วิ่งเล่น เล่นจน สนุกมากจนยังไม่กลับบ้านจนค่ำ สมัยก่อนพ่อแม่ก็ไม่ค่อยตามหรอก ประมาณสองทุ่มนี่แหละ มืดแล้วสองทุ่มสมัยก่อนมันก็มืดมากอะ ไฟฟ้าก็มี แต่ตามถนนทางมันก็ยังไม่มี คิดภาพเลยว่าแบบ จุดตะเกียงเจ้าพายุหรือไฟฉาย ไฟฉายก็มีแล้วล่ะแต่มันค่อยยังไม่ค่อยนิยมมากสักเท่าไหร่ มัน มันค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่สมัยนั้น เราก็เล่นแล้วก็จวนจะกลับบ้านแล้วล่ะ ทีนี้เนี่ย ผมกับพี่ชายก็ จะชวนกันกลับ พี่ชายก็บอกไปกลับบ้านมันดึกแล้วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เรียกแล้วแม่ด่าประมาณนี้ เราก็จะเดินกลับออกมาจากบ้านงานเขา เราก็เห็น เป็นพุ่มไม้ พุ่มไม้ที่อยู่ตรงหน้าบ้านแกนั่นแหละ มันสั่นไหว มันสั่นไหว แล้วก็หยุดชะงัก พี่พี่ผม แกก็เป็นคนตอนนั้นแกก็จะทะมนหน่อยแกก็จะดื้อๆนิดนึง แกก็เฮ้ยอะไรวะ เป็นไหวนึกว่าหมามันเข้าไป หยอกกัดกันอยู่ในพุ่มไม้ พุ่มไม้ก็ สูงประมาณเมตรนึงนี่แหละ แก แกก็เอามือไปไปแหวกพุ่มไม้ดู ทำไมมัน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 ไหวไม่หยุด แกก็ลืมมือไปแหวก ผมก็ไปเชิง ดูกับแกนะ ปรากฏว่าเห็นเห็นเห็นคนนั่งอยู่ เห็นมีคนนั่งผมยาวปิดหน้านั่งก้มหน้าอยู่ ทีนี้เนี่ย แต่เราก็ไม่กลัว เรานึกว่ามีมีพี่ชายที่แก เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ย ที่แกชอบแกล้งชอบอะไรเนี่ยแกมาทำ เราก็บอกว่าโอ้พี่อย่าไปเล่นอย่างนี้ผมไม่กลัวหรอกอ่ะเราคง ก็พูดไปอย่างนี้ พูดไปยังไงก็ไม่สนใจก็นั่งนิ่งอยู่อย่างนี้แหละ เราก็ ด่าก็อะไรไปเยอะอยู่ พี่โอ้โหพี่พี่จะมาทำอย่างนี้กับผมแล้วผมไม่กลัวหรอกคุณทู ผีบ้าอะไรจะมาออกตั้งแต่ หัวค่ำนะ พูดไปอย่างนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย พอเราหยุดพูดนิดนึง หน้านั้นเนี่ย ก็เงยหน้าขึ้นมา ปรากฏว่ามันไม่ใช่หน้าของพี่ที่เราคิดไว้ว่าจะมาแกล้งเรา มันมัน มันเป็นภาพที่ติดตามาก มันเป็นหน้าของยายยายพึ่งนั่นแหละ ที่แหงนหน้าขึ้นมามองเรานี่แกแกนั่งอยู่นะนั่งยองๆอยู่แล้วก็แหงนหน้าขึ้นมามองเรา หน้าตานี่ไม่แสดงอารมณ์เลย มองหน้าแต่ว่าแปลกมากก็คือ หน้าแกเนี่ยสีทอง ทองเลยสีเหลืองทองเลย พวกเราก็สตัน ทำไม นึกว่ามันเป็นคนที่ที่เราว่ามาแกล้งเรามันไม่ใช่ แต่มันเป็นคนที่เป็นเจ้าของงานศพอ่ะ ที่เขาตายไปนะยายพึ่ง นั่งแหงนมองหน้าเรา อย่างนั้นก็ พี่ชายเราก็ มือออกจากพุ่มไม้ <laughs> มือออกจากพุ่มไม้ปุ๊บเนี่ย ก็พูดว่าผีหลอก วิ่ง ใส่เกียร์หมาทั้งสองพี่น้องวิ่งกลับบ้าน นั่นแหละเป็น เป็นการเห็นเห็นผีครั้งแรก แต่ด้วยบรรยากาศที่มันเป็นชนบทน่ะ ตอนนั้นน่ะ มันเป็นงานศพงานศพสมัยก่อนก็ไม่ได้คึกคืนด้วย เงียบๆไม่มีเครื่องไฟ มันถึงถึงน่ากลัวมากนะครับ พอกลับไปถึงบ้านก็ ไปบอกพ่อบอกแม่ไปเล่าให้พ่อและแม่ฟังโดนด่าอีกนะครับ เพราะว่าดื้อ ชอบเล่นอะไรแพง อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องเล่า ไม่ยาวสั้นๆนะครับให้ให้กับ เพื่อนๆนะที่ชอบ อ่าเรื่องประเภทอย่างนี้นะครับ ของทางช่องเรานะครับ ก็ก็ฝากรายการใหม่นะครับ เปิดหีบ เล่าเรื่องผี นะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แชร์เข้ากลุ่มกลุ่มอะไรก็ได้ครับกลุ่มพระเครื่องกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มอะไรเนี่ยที่ท่านเป็นเพื่อนอยู่ฝากหน่อยฝากเข้ากลุ่มนะ คอมเมนต์มาครับ มาติมาเตือนมาแนะนำ หรือจะพิมพ์เรื่องส่งมาให้เรา ก็ได้นะครับ เราจะมีแปะลิงก์ แปะลิงก์อ่า ให้ให้ให้ทุกท่านนะถ้าถ้าถ้าอยากส่ง เรื่องเรื่องสั้นหรือว่าเรื่องอ่าลี้ลับเนี่ยเข้ามา ในอีเมลของเราเราจะขึ้นให้ข้างล่างนะครับ ก็ก็ฝากด้วยฝากติดตามนะครับ หรือก็ถ้ายังไงก็ฝากด่าก็ได้นะครับ นะพวกเราเนี่ยยินดีที่ที่จะ ทำทุกอย่างให้ให้มันมันดีขึ้นนะครับอันนี้มันก็เป็น อี พี แรกของพวกเรานะครับ ที่ทำขึ้นมา อันดับแรกขอให้มุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscribe แรกนะครับ เดินไปด้วยกัน กับทางช่อง StoryVibe Today นะครับ ช่องเนี้ย จะผลิต รายการดีๆ เข้ามาให้ทุกทุกท่านนะครับได้รับชม ว่าจะเป็นรายการผีหรือรายการ ต่างๆที่ทางช่องได้ทำ เพราะนั้นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆมันก็จะมาแจ้งเตือนของพวกท่านนะครับ ทีนี้ก็เป็น สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้ท่าน ทุกคน มีความสุข ปลอดภัย ไม่เจอผี วันนี้รายการ เปิดหีบเล่าเรื่องผี ก็ ขอกราบสวัสดีทุกท่าน ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ